Maserati GranTurismo Folgore ปี 2026 ไม่ได้เป็นแค่การเปิดบทใหม่ของค่ายรถอิตาลี แต่เป็นการประกาศจุดยืนอันทรงพลังเกี่ยวกับอนาคตของรถสปอร์ตหรูพลังงานไฟฟ้ามาเซราติได้นำชื่อระดับตำนานมาผสมผสานกับเทคโนโลยีไฟฟ้าล้ำสมัย และสร้างรถที่ทั้งทันสมัยและยังคงความเป็นมาเซราติอย่างแท้จริงรถคันนี้คือหนึ่งในผลงานที่ทุกสายตาต้องจับจ้อง ไม่ว่าจะเพราะรูปลักษณ์ที่ดึงดูดหรือสมรรถนะที่เร้าใจ ตั้งแต่แรกเห็นการออกแบบภายนอกคือผลงานศิลปะที่สมบูรณ์แบบมาเซราติยังคงเส้นสายแบบ GT คลาสสิกฝากระโปรงหน้ายาวตัวถังเตี้ยและส่วนท้ายกระชับแต่ปรับรายละเอียดให้เข้ากับยุคไฟฟ้า ตัวรถนั่งต่ำและกว้างเกาะถนนอย่างมั่นใจ ซุ้มล้อดูบึกบึนเล็กน้อยสื่อถึงพลังซ่อนอยู่ภายในตราสัญลักษณ์ตรีศูลอันโดดเด่นวางอยู่บนกระจังหน้าใหม่ที่โฉบเฉี่ยวและเพรียวลม ขนาบด้วยไฟหน้าเลดแบบเรียวยาวที่ให้มุมมองเฉียบคม ด้านข้างตัวรถใช้เส้นสายสะอาดตา มือจับประตูแบบฝังเรียบเพื่อลดแรงต้านอากาศ เส้นหลังคาแบบฟาสต์แบ็กไหลลื่นต่อเนื่องไปจนถึงสปอยเลอร์หลังที่ซ่อนอย่างประณีต ส่วนท้ายมาพร้อมไฟท้ายทรงคมและดิฟฟิวเซอร์ที่ผสานเข้ากับกันชนหลังแทนท่อไอเสียแบบเดิม สื่อถึงตัวตนไฟฟ้าอย่างลงตัวล้ออัลลอยขนาดใหญ่สูงสุด 21 นิ้วดีไซน์ซับซ้อนและผ่านการปรับรูปทรงเพื่อการไหลลมที่ดีที่สุด ทั้งหมดนี้ให้ภาพรวมที่หรูหราดุดันและเต็มไปด้วยศิลปะแบบอิตาเลียน แต่มาเซราติไม่ได้สร้างรถที่ดูดีเพียงอย่างเดียว สมรรถนะคือหัวใจสำคัญใต้ฝากระโปรงนั้นคือมอเตอร์ไฟฟ้า 3 ตัว ด้านหน้า 1 ตัวและด้านหลัง 2 ตัว ที่ให้กำลังสูงสุด 751 แรงม้า และสามารถเพิ่มเป็นราว 818 แรงม้าในโหมด Overboost ระบบกระจายแรงบิดที่ล้อหลังช่วยให้เข้าโค้งได้อย่างแม่นยำ ขณะที่ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อส่งกำลังได้ฉับไวและมั่นคง แม้ในสภาพถนนที่ท้าทายอัตราเร่ง 0 ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมง ทำได้เพียง 2.6 วินาทีเร็วติดอันดับหนึ่งในรถ GT ที่แรงที่สุดในโลก โครงสร้างไฟฟ้าแบบ 800 โวลต์ทำให้รองรับการชาร์จเร็วระดับ Ultra Fast สูงสุด 270 กิโลวัตต์ เมื่อใช้แท่นชาร์จที่รองรับคุณสามารถชาร์จได้ประมาณ 60%ภายในเวลาราว 18 นาทีระยะทางวิ่งต่อการชาร์จเต็มอยู่ที่ประมาณ 450-480 กิโลเมตร แล้วแต่ขนาดล้อและรูปแบบการขับขี่ ถือว่าเพียงพอสำหรับการเดินทางไกลที่ต้องการความเงียบและความสบาย ระบบช่วงล่างถุงลมปรับได้อัตโนมัติ ช่วยปรับความนุ่มนวลและความสปอร์ตได้ตามโหมดการขับ ในโหมด Corsa ตัวรถจะเตี้ยลงช่วงล่างแข็งขึ้นและตอบสนองอย่างดุดันแต่ถ้าปรับเป็นโหมด Comfort หรือ GT มันจะขับนุ่มลื่นและเงียบสมกับเป็นมาเซราติโดยยังให้feedback พวงมาลัยที่ยอดเยี่ยม ภายในห้องโดยสารความหรูหราและเทคโนโลยีสมัยใหม่ผสมผสานกันอย่างลงตัว เบาะและแผงต่างๆ หุ้มด้วยหนังพรีเมียม หรือวัสดุรีไซเคิลเอคอนีนเย็บตะเข็บอย่างประณีตตำแหน่งนั่งต่ำและให้ความรู้สึกสปอร์ต แต่ยังสบายสำหรับการเดินทางไกล ด้านหน้ามีหน้าจอดิจิทัลขนาด 12.3 นิ้วแสดงข้อมูลคมชัดแยกหน้าจอสัมผัส 8.8 นิ้วไว้ควบคุมระบบแอร์เพื่อลดความรก ส่วนระบบ Infotainment หลักขนาด 12.3 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายมีระบบนำทางและอัปเดต OTA การใช้งานลื่นไหลและสั่งงานด้วยเสียงได้ดี ระบบเสียง Sonus Faber แบบ 19 ลำโพงให้คุณภาพเสียงระดับคอนเสิร์ตเหมาะกับความเงียบของขุมพลังไฟฟ้า ไฟตกแต่ง ambient ปรับสีได้ตามอารมณ์เพิ่มความโมเดิร์นปุ่มควบคุมระดับเสียงและโหมดขับขี่ยังคงเป็นแบบหมุนให้สัมผัสแบบดั้งเดิม เบาะหลังมีพื้นที่เพียงพอสำหรับผู้โดยสารสองคนในระยะทางสั้นๆ และพื้นที่เก็บสัมภาระก็เพียงพอสำหรับทริปสุดสัปดาห์ ด้านความปลอดภัยก็ครบ Adaptive Cruise Control Lane Centering Blind Spot Monitoring และกล้องมุมมองรอบคันช่วยเพิ่มความมั่นใจ ด้านราคา Maserati GranTurismo Folgore เริ่มต้นประมาณ